สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพ่อสงสัย ลูกวิ่งไปเรียกแม่เมื่อวันที่ 17 มิถุนายนเพจข่าวช่อง 8 ได้โพสต์ข้อความระบุว่าไปดูคลิปที่สร้างความประหลาดใจไม่น้อยเมื่อเด็กวัยประมาณ 2-3 ขวบไปวัดแล้วตะโกนเรียกแม่ที่จากไปแล้วทั้งๆที่ไม่มีแม่อยู่ตรงนั้นเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่สะเทือนใจมากเลยทีเดียวเพราะหนูน้อยรายดังกล่าวพูดซ้ำๆว่าลงมาเถอะแม่ลงมาเถอะแม่พร้อมยื่นมือออกไปจะให้แม่อุ้มด้วยซึ่งคุณพ่อได้เผยว่าคุณแม่นั้นได้จากไปด้วยโรคมะเร็งได้100วันแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ